ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้า ดูฝ่ามือผมนะใหญ่มากและดูจาน ได้โคตรเยอะ อย่างเยอะเลยอ่ะดู ดูมือ หอมใบกะเพรา รสชาติไม่จัดมากแต่ก็โอเคเลย กลางๆนะฮะ ออกไปทางจืดแต่ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปก็โอเค และที่สำคัญได้เยอะมาก ให้มาแบบจุกๆเลย ถ้าเน้นอิ่มเน้นจุกร้านเนี้ยตอบโจทย์ครับ ร้านดีอย่างนี้ให้อย่างนี้ให้ใจเต็มๆมา โอเคเลย ใครอยากมานะครับ โค้งบ้านโนนพอดีเลยมุมโค้งเป๊ะเลย ปริมาณกับราคาและรสชาติสมเหตุสมผลครับ ถูกมาก ถ้าไม่ใช่กะเพราหมูกรอบนี่สี่สิบ สี่สิบห้า แต่ถ้ากะเพราหมูกรอบปุ๊บเพิ่มสิบบาทนะครับ มีไซส์จัมโบ้ด้วย อันนี้ผมก็เผลอสั่งพิเศษไป โดยความเคยชิน เดี๋ยวชี้เป้าให้ insert ให้ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เออ repost ให้ด้วยนะ บางคนถามทำไมกินเยอะขนาดนี้ทำไมยังไม่อ้วน ไม่อยากบอกเลย เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะ ซื้อแล้วลองไปกินกันดูนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ต้องออกกำลังกายด้วยนะ ออกกำลังกายด้วยมันถึงจะช่วย แต่ถ้าไม่ออก มันก็ช่วยได้นิดเดียวอะ โอเค บาย ไลค์ แชร์ ติดตาม ไป ลืมบอกไปตะกร้าอยู่ใน ติ๊กต็อก โอเค